เฮ้ยนี่มันเยลลี่ไข่ดาวนี่นะของใครก็ไม่รู้เสร็จฉันละ ว้าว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  โอ้ยปวดท้องอ่ะเอ้ยปวดท้องปวดท้องอ่ะ
S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ หูวันนี้ดินแข็งมากๆเลยครับเพื่อนๆ หู ไหนพี่โฟล์คลองใช้รถแม็คโครขุดสิ เอาเชื้อราออกด้วย อุ้ยกระสากเซนเพชรอีกแล้ว โอ้โห นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย บ่อทรายพี่โฟล์คเชื้อราขึ้นครับ นี่ครับมันเป็นสีเขียวๆครับ แต่พี่โฟล์คใช้รถแม็คโครขุดดีกว่า
เอ้าพี่โฟล์คพี่โฟล์คกำลังเล่นอะไรอยู่ครับ
พี่โฟล์คไม่ได้เล่นครับพี่โฟล์คเอาเชื้อราออกอยู่ครับ
เชื้อราเหรอพี่โฟล์ค
ใช่ครับ
ไหนดูดิเชื้อรามันเป็นยังไงอะครับ
นี่
เฮ้ยทรายเรามันเขียวอีเลยอะ
เกีย
อืม พี่โฟล์คตักเชื้อราออกเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ เมื่อวานฝนตกแล้วก็น้ำขังครับมันเลยทำให้เชื้อราขึ้นครับหมามา
อ๋อเชื้อราเหร่อ
นี เชื้อราพี่โฟล์คขอตักอันนี้ทิ้งได้ไหมครับหมามามันมีเชื้อรา
<laughs> มันคือตะไคร่น้ำครับพี่โฟล์ค
งั้นพี่โฟล์คตักใส่รถดั้มเลยนะครับ
นี่รถดั้มเรามีน้ำพอดีเลยอ่ะเอ้ย
เชื้อรา เชื้อรา
มันละลายแล้วพี่โฟล์ค
คนให้เข้ากัน หายไปเลยอะครับหมามา โอ้ตะไคร่น้ำเยอะมากเลย ตักออกดีกว่า จะทำวันนี้เสร็จไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเชื้อราเยอะมากพี่โฟล์คไม่เล่นแล้วไปล้างมือดีกว่า อู้ใครเอารถแมคโครจอดไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้ เอ๊ะวันนี้พี่โฟล์คจะพารถแมคโครไปทำอะไรดีนะพี่โฟล์คคิดออกแล้วพารถแมคโครไปทำงานดีกว่า ไปแล้ว เฮ้ยนี่มันเยลลี่ไข่ดาวนี่นะ ใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย อืมของใครนะ ของใครก็ไม่รู้เสร็จฉันละ โอ้เยลลี่ไข่ดาวน่ากินจังเลยมาม่าไม่ซื้อให้เลยนะเนี่ยเอาเก็บไว้ตรงรถแมคโครนี่แหละ ใส่ด้านหลัง ไว้ด้านหน้าดีกว่า ใส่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  พร้อมเลยนะไปกันเลย ไปกินเยลลี่ไข่ดาวดีกว่า โอ้ เยลลี่ไข่ดาว อ้าวไม่มีปอแปะ โดนหลอกแล้ว ฮะแต่กินไปเถอะของฟรี โอ้ ว้าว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  อืม หมดแล้ว อิ่มจังเลยฮ่าฮ่า มาเล่นรถแมคโครต่อดีกว่า อีขี้โคลนเต็มเลย มาจากขี้ใครด้วยนะเนี่ยโอ้ยปวดท้องโอ้ยโอ้ยปวดท้องอ่ะโอ้ยปวดท้อง ปวดท้องอ่ะ ปวดท้องอ่ะ แม่ไปแล้ว โอ้ยเกือบไม่ไหวอะมาม่า
เป็นยังไงบ้างคะพี่โฟล์ค
เมื่อกี้ปวดท้องหนักมากเลยครับมาม่า
เอาแล้วพี่โฟล์คไปกินอะไรมาคะเนี่ย เป็นไงพี่โฟล์คมีแรงขึ้นหรือยังครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วครับมาม่าแต่เมื่อกี้ปวดท้องหนักมากเลยครับ
แล้วพี่โฟล์คไปกินอะไรมาล่ะครับ
พี่โฟเก็บเยลลี่ไข่ดาวได้แล้วพี่โฟก็ซ่อนหมาม่าแล้วพี่โฟก็กินครับ
ฮะ พี่โฟล์คแอบกินของเก็บได้อีกแล้วเหรอ
อืมใช่ ครับ
โอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะม้าบอกพี่โฟล์คหลายรอบแล้วนะว่าห้ามกินของคนอื่นแล้วก็ห้ามกินของตกพื้นมันเป็นของเสียของบูดแล้วไม่รู้นะเข้าใจป่ะพี่โฟล์ค
เข้าใจครับวันหลังพี่โฟกไม่ทำอีกแล้ว เพื่อนๆอย่ากินของตกพื้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคือของใครนะครับถ้าเรากินอาจจะปวดท้องก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย